สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆ ยายเพ็ญเห็นผักชนิดหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ยังอ่อนอยู่เลย เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ มันเพิ่งจะขึ้น ที่อื่นนะมันแก่หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ใบมันออกมาเยอะแล้ว แต่มันยังอ่อนอยู่กินได้ค่ะ เพราะว่าใบมันยังอ่อนอยู่กินได้ค่ะ อ่อนๆนี้เพิ่งขึ้นนี้ก็มีค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญหักให้ดูค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อุ้ย กรอบอยู่เลยค่ะ ยายเพ็ญไปดูที่อื่นนะมันแก่ มันขึ้นแก่ อันนี้ใบมันก็ขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่ามันอ่อนอยู่ มันขึ้นมาเยอะ เดี๋ยวยายเพ็ญขอเก็บหน่อยค่ะ อืม ยายเพ็ญเคยไปถ่ายเอาไว้ว่ามันแก่แล้วนี่ นี่ อันนี้มันอ่อนอยู่ค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ อ่อนๆอยู่เลย คิดว่าไม่ได้เก็บนะคะปีนี้ <laughs> ได้เก็บค่ะ อ้าว อยู่ข้างทางนี่แหละ ผักอะไรก็อยู่ข้างทางนี่แหละค่ะส่วนมาก คนก็เดินไปเดินมา เดี๋ยวเก็บให้ดูค่ะเพื่อนๆ กรอบค่ะ หูดูยอดมันสิคะ อืม นี่ เก็บลงไปลึกๆค่ะ ต้นอ่อนมากเลยค่ะ นี่เป็นลำงามๆ ดูนี่สิคะเพื่อนๆ เก็บต่อค่ะ เก็บต่อค่ะ เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่เลยเห็นไหมคะ เต็มเลย โอ้ย อันนี้มันขึ้นสาย แสดงว่ามันขึ้นสายนะเนี่ย เนี่ย โอ้โห นี่อ่อนๆอยู่เลยค่ะ ต้นเล็กๆก็มี โห ดูยอดมันสิคะ อืม อืม นี่ โอ้ย แค่จับก็หักเปาะ นี่ น่าค่ะ โอ้ กรอบมากเลย ดีใจค่ะ ดีใจ แต่ต้องดูทาง อุ้ยอุ้ย ว่านี่นี่ มันขึ้นอยู่ในป่าหญ้า โอ้โห งามค่ะเพื่อนๆ คิดว่าปีนี้คิดว่าจะไม่ได้เก็บ ได้เก็บค่ะ ได้เก็บ อืม เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ งามค่ะ งาม อู้เอาวางไว้ก่อนค่ะ เพราะมันเต็มกำมือค่ะเพื่อนๆ โอ้ยนี่ นี่มันอยู่ข้างในนี่ เนี่ยค่ะ เก็บมัน มันมีให้เก็บก็เก็บ เนี่ยค่ะ เออ คิดว่ามันสาย อ่อนๆอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ อืม เยอะเลยค่ะ มาถูกที่ค่ะเพื่อนๆ มาถูกที่ค่ะ แต่มันรกสักหน่อยค่ะ มันเกิดปนหญ้า ต้องเอาหญ้าออก อย่างเงี้ยค่ะ อ่อน กรอบ อืม เออ คิดว่ามาสายนะคะเพื่อนๆนี่ ยังอ่อนอยู่เลย ยังอ่อนอยู่เลย เออ อันนี้มันอ่อนเยอะ มันใบมันออกเยอะเลยเนาะ หาหน่ออ่อนๆ อ่อนๆอยู่ข้างในค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เต็มนี่เลยค่ะ เต็ม เต็มเยอะอยู่ อยู่เลยนี่ นี่ นี่ เอ้ย พอแล้วแหละ มีหลงเหลือให้เก็บอยู่ค่ะเพื่อนๆ ใบมันออกเยอะแล้วเนาะ เออ ตอนนี้อ่อนๆก็เอา อ่อนๆ ต้นเล็ก แล้วมันแก่แล้วก็ไม่เอาแล้วค่ะ ต้นมันใหญ่ มองหาต้นอ่อนๆมันมีไหม พอมีอยู่ค่ะ แต่ไม่กี่ต้นค่ะเพื่อนๆ นี่ก็แก่แล้วนี่ เออ จะหาอ่อนๆตูมอู้อันนี้เป็นกอเลยค่ะเพื่อนๆนี่ นี่กอของมันเลยนะ อุ้ยกอของมันเลย แต่ว่ามัน นั่นหมดแล้วอุ้ยเสียดายจังเลย มาสายอุ้ยมาสายไป มันออกใบหมดแล้วค่ะ ใบมันออกใบหมดแล้ว เสียดายจังเลยอ่ะอวบๆนั้นเลยค่ะโอ้โหดูยอดมัน นี่ดูยอดมันนี่นี่ โอ้แต่ใบมันแก่แล้วค่ะอันนี้ไม่เอาแล้ว นี่อ่อนๆอยู่ค่ะเพื่อนๆนี่ อืมอันนี้อ่อนๆอยู่ เก็บได้ค่ะ อืม อ่อนอยู่เนาะ แต่ว่าต้นมันไม่ไม่นั่นอ่ะ ไม่อวบอันนี้มันไม่อวบมันผอมๆเล็กๆเอาเอาก็เอา มันมีให้เก็บ นี่รอยคนมาเก็บ